รอบเช้าที่ สามขาอะคาเดมี่ฮะ วันนี้โชคดีฮะ มี คนมาช่วยอาจารย์แล้วนะครับ ก็เป็นการ test speed นะครับ ก่อนที่จะฝึกเสร็จนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวัน ที่เด็กมาเยอะเกือบหมดครับ ฝั่งนี้จะเป็น สิบสอง ปี สิบสาม ปีฮะ อีกฝั่งนี้จะเป็นรุ่นประมาณ อ่า สิบเอ็ด ปีฮะ สิบเอ็ด ปี ก็เป็นแยกรุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือแยกซ้อม แต่ถ้าเกิดว่าคนมาเยอะ นะ แล้ว แล้วก็มีโค้ชเนี่ย เราก็จะแยกซ้อมเขา แยกๆเป็นรุ่นๆไปฮะ ดูฮะ ตอนนี้ อันนี้ อันนี้ก็รุ่น รุ่น สิบเอ็ด ปีเหมือนกันครับ นี่ฮะ โค้ชแสงครับ เขาต้องนำทีมเขานะ นี่ฮะ เด็กๆครับ มาแล้วฮะ สนามที่จะทำหญ้าใหม่น่าจะประมาณกลางๆเดือนกันยานะครับ เราต้องใช้เวลาในการสั่งหญ้าอีก ประมาณเกือบๆเดือนนะครับ เพราะว่าต้อง ต้องจองครับ ตอนนี้หญ้าขายดีมาก เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับ เขาจะปลูกกันหน้านี้นะครับ แล้วก็ต้องรองบประมาณอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้มี เงินตั้งทุนมาแล้วนะครับ ประมาณ หลัก หกนะครับ หกหมื่นนะฮะ ไม่ใช่หกพันนะครับ <laughs> ซึ่งงบประมาณประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามัน มัน มันไม่ตรงไปตามเป้าแสนกว่าบาท ก็จะหาวิธีอื่นที่มันสามารถปลูกหญ้าให้เขาเล่นได้ครับ
เร็วเร็วเร็ว